กฎหมายว่าด้วยความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ มีหลักการดังนี้ หนึ่ง ไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาใช้ สอง กรณีความผิดส่วนตัว ให้ดำเนินการตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กรณีศาลเพิกถอนคำสั่งเพราะไม่ใช่ผู้ต้องรับผิดชอบ ขยายได้อีก หกสิบ วัน การจ่ายค่าสินไหมทดแทนแล้วต้องเรียกค่าสินไหมภายในหนึ่งปี กรณีรู้ตัวผู้กระทำผิด ให้ดำเนินการเรียกค่าสินไหมภายในสองปี กรณีการกระทรวงการคลังไม่เห็นด้วย ให้ดำเนินการภายในหนึ่งปี การฟ้องร้องต่อศาลปกครองให้ให้ดำเนินการภายใน เก้าสิบ วัน ขยายได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้ายังไม่แล้วเสร็จขยายได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน รวมแล้วไม่เกิน สามร้อยหกสิบ วัน